ตะไคร่น้ำออกสักขนาดนี้
ขนหน้าแข้งครับผม
อ๋อขนหน้าแข้งขนาดขนหน้าแข้งยังเซ็กซี่เลย อันนี้ ไปไหนมาครับ
เอ่อส่งอีเมลมาฮะ
ส่งไปหาใครครับ
ส่งไปหา ไม่รู้ฮะ แต่ว่าพอดีมันเครื่องผมมันโหลดช้านิดนึง
บอกเขาไปว่าไปขี้มา
อ๋อแล้วกดส่งเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับ
คือง่ายมากไม่ยากครับคือทุกคนเนี่ยก็ก็รออยู่แล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แล้วก็ง่ายมากคือไม่มีการลงโทษไม่อะไรเลยครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขคือทำยังไงก็ได้ให้คนข้างในมีความสุข
ทำยังไงดีครับ
นั่นคือนั่นคือโจทย์ที่ต้องแก้ครับ
เอ่อ
ถอดเลยถอดเลย
ก็
ขอเถอะครับ ขอเถอะครับ
เจ๊
เด็กยังเล็กอยู่
เจ๊ยังกรี๊ดนำเลยไม่ค่อยอยาก
ก็ทำยังไงก็ได้พอทำเสร็จแล้วข้างในกรี๊ดเสียงดังนะครับ
เอาแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่าเต้นก็ได้ครับ
เต้นนะครับ
It's raining men
เต้น
Hallelujah
ต้องการคนช่วยไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เต้นอะไร
อ๋อเมื่อกี้เป็นเพลงเป็นเพลงส่งกันไปส่งรับส่งรับครับแล้วก็มีท่าเต้นอียะยะยะแล้วก็กุ๊กกิ๊กกิ๊กดูท่าจะไม่ชัดเดี๋ยวคุณซานีสักนิดนึงครับ
อ๋อ
เอาขอกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
อ่า
นี่อียายายา
อ่าฮะ
เพื่อจะได้รู้
เข้าตัวคุณเลย
กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกัก
เอ้ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักเอ้ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกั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 ก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กักกัก
เอายาคลายเส้นหน่อยไหมครับ เอายาคลายเส้นเอาตบมือด้วยครับอีกท่อนหนึ่งเชิญครับ
อ่ะ อียายายาเอ้าอียายายาเอ้าอียายายา
เอวเธอ
หายไปเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคนท้องคนไส้อย่าให้ใครรู้
ไม่ได้ยิน
สองจังหวะเนี่ยครับ
อ่า
สองจังหวะ เดี๋ยวร้องทั้งเพลงแล้วพอถึงท่อนนี้ก็
สี่จังหวะ
ก็ฮะมีสี่จังหวะเหรอครับ
ต้องดูดอัด
คืนไงคืนไง
โอ้โห
แหม
ติดใจเหลือเกิน
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวมีเพลงครับพอจบปุ๊บจะมีสองท่อนนี้แหละ
อธิบายรายละเอียด
ทุกคนจะร่วมมาร้องมาถึงท่อนนี้ก็เราก็เต้นครับอ่า
ใช่ หนึ่งสองสามมาหลวมกัน
เอามารวมกันบรรเลงมารวมกันบรรเลง
ร้องเป็นเพลง
ร้องเป็นเพลงสามกะ เอามาสิมามาสิมาเอามาสิมามารวมกันร้องบรรเลงอ่ะยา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 เอวเธอหายไปอ่ะกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักเอ้ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักเอ้ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกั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 กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักเอ้ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักเอ้า
ผมว่าทั้งสองท่านไปรับยาคลายเส้นเถอะ ปรบมือด้วยครับ
โอเคครั บ
สุดยอด เรียบร้อยแล้ว ฮะ
ตอนนี้
<laughs>